สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยขอพักเรื่องของบอนสีสักวันนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้พี่จอยไปทำบุญนะคะ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ตีห้าก็ตื่นแล้วนะคะ ตื่นมาพี่จอยก็มาทำน้ำ จิ้มลูกชิ้นนะคะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อ่าพี่จอยมา อ่าลวกลูกชิ้นนะคะ ลวกลูกชิ้น วันนี้พี่จอยทำลูกชิ้นไปเลี้ยงเพลที่วัดนะคะ เนื่องจากเป็นวัน อ่ามรณภาพของเจ้าอาวาส อ่าวัดโพทะเลนะคะ หรือว่าหลวงพ่ออูของเราเนาะ อ่าหลวงพ่ออูนะคะ ก็ มีการจัดทุกปีนะคะ ทุกปีของวันที่ยี่สิบสี่ พี่จอยก็ ได้มาร่วมทำบุญเนาะ ก็เลยเอ่อ เอาลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นวันนี้ง่ายดีเนาะ ลูกชิ้นก็ สิบ สิบสี่กิโลกรัมนะคะ สิบสี่กิโลก็จะมีลูกชิ้นปลาแล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะ พี่จอยก็ตื่นมาก็ต้องตั้งน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะ อ่าลวกลูกชิ้น ลวกลูกชิ้นแล้วก็ทำ อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็เอาไปทำบุญ ทำบุญเลี้ยงเพลพระ แล้วก็ที่เหลือก็คือ เลี้ยง อ่าเขาเรียกว่าทำทานนะคะ กับญาติโยมที่มาทำบุญ เราก็แบ่งปันกันไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า คือทำเผื่อนะคะ เหลือจากทำบุญก็คือ อ่าแจกจ่าย ให้กับ อ่า ศรัทธาญาติพี่น้องที่ อ่า เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาทำบุญเนาะ อ่า จะเป็นการทำบุญที่ ช่วงที่จะถึงปีใหม่ที่จะมาถึงนะคะ ก็รับบุญ ไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ถือทำทานไปด้วยนะคะ พี่จอยก็ทำเยอะพอสมควรนะคะ เต็มเต็มกะละมังเลยนะคะ ทำเยอะมากๆเลย ทำคนเดียวนะคะ ตื่นมาตีห้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ลวกเองแล้วก็ทำเองแล้วก็ไปทำบุญที่วัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศในวัด ที่เราไปทำบุญนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็น วันครบรอบนะคะ วัน มรณภาพของ พระครูโพธิธรรมสุวัฒน์หรือว่าหลวงพ่ออูนะคะ เพื่อนๆ หลายคนอาจรู้จักและก็หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ถ้ามาวัดนี้ถ้าใคร อ่า มีอะไรที่อยากจะบนบานศาลกล่าวหรือว่ามาขอกับท่านก็สมหวังไปเยอะพอสมควรนะคะ ส่วนมากเขาก็จะมาแก้บนในเรื่องของการบนก็ในเรื่องของบน อ่าลิเกนะคะ มีการแก้บนลิเกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า หลวงพ่ออูหรือว่าพระโพธิธรรม มสุวัฒน์ของเราก็ชอบลิเกเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่พี่จอยรู้มา ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ ลวกลูกชิ้นนะคะ ก็ สิบ สี่กิโลนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไปค่ะเราไปทำบุญร่วมกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าทำบุญ ช่วงปีใหม่นะคะ ให้อะไรอะไร ที่ไม่ดีผ่านพ้นไปแล้วก็ขอสิ่งใหม่ๆเข้ามากับชีวิตนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีมีชัยนะคะ เดินทางไปมาปลอดภัย เที่ยวเหนือเที่ยวใต้ก็ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะคะ มีความสุขมากมายในการอ่าเปลี่ยนพศใหม่นี้นะคะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า
มีความพยายามสูงไม่ต้องกลัว หน่อยนะตึงมากเลย ทำมากกระตัง